แล้ววันนี้ก็เป็นศึกดวลประจำสัปดาห์นะครับมาไม่ทันไรก็เจอศึกหนักแล้วนะฮะรอบ16ทีมสุดท้ายเจอกับคุณบอจูนะครับโอ้โห อะไรกันครับเนี่ย พลัง53ล้านนะครับผมคิดว่าผมไม่ไหวหรอกแต่มาดูกันว่าจะสู้ได้สักแค่ไหนนะฮะ เข้าสู่สนามมาเอ้าโซนิกเราเปิดก่อนอ๋อน่าจะของน่าจะอยู่คิงนะเขาลืมย้ายมาแต่ว่าด้วงผมโดน stun เต็มๆเลยโอ้โหไปฮะฝังจริงเอาจากโซนิกของเราสับเข้าไปที่เกียร์โล5ล้านนะครับไม่เข้าอ่ะยังไงก็ฆ่าไม่ตายนะฮะลูกน้องโบรอสแก่งมากนะฮะไปครับฝังสีเงาจากโซนิกฝั่งเขา ulti สวนขึ้นมาบ้างนะครับสับเข้ามาที่ด้วงของเรา8ล้าน3แสนยุงแดงเข้ามาไล่โจมตีอีกกีวินไล่เตะสวนขึ้นมาโดนสะท้อนกลับไป37ล้านนะฮะกีกี้ยังไม่ระเบิดเลยนะระบำครั้งนี้จากด้วงของเราทุบเข้าไปที่เกวินนะครับ6ล้าน1แสนโอ้โหทุบไม่เข้าเลยอ่ะสู้กับตัวบัคก็จะสู้ยากแบบนี้แล้วฮะคลื่น super telekinetic ครับ ulti ไปอีกหนึ่งที เกวินไล่เตะสวนขึ้นมาถึง turn ฝั่งเขาได้สวนคืนแล้วนะฮะคืน super telekinetic ครับอาวุธ3ดาว ulti เข้ามาที่7ล้านครับยุงแดงเข้ามาไล่โจมตีเกลิวฝั่งเราติดไม่ทอพิเศษไปนะฮะเกวินไล่เตะสวนขึ้นมาแล้วก็โดฝั่งเราเข้าไปไล่โจมตีครับระบำคลั่งพินาศทุบเข้าไปที่เกลิวจังหวะนี้10ล้าน7แสนนะครับกีกี้ยังไม่ระเบิดอีกโอ้โห ระบำคลั่งพินาศฮะ ultimate skill ใส่ราชาน่านฟ้าของเราเข้าสู่ไมยทอพิเศษไปนะครับจากนั้นฮะดวงเราก็เข้าไปไล่โจมตีนะครับระบำคลั่งพินาศงัดหน้าสวนคืนไปตูมอีกหนึ่งที14ล้าน6แสนนะโอ้โหลงไปนอนหมดเลยนะโดนสะท้อนตายเองนะครับระเบิดถล่มดาวจากโบรอสครับ ulti เข้ามาก็ไม่มี damage นะยังอยู่ไม่หมดไม่ยทอพิเศษอยู่นะครับ เนี่ยแหละฮะประเด็นโอ้โหฟินิกแมนลุกขึ้นมาโอ้โหสวยแล้วครับด้วงเราที่ผมคิดไว้ก็คือจะเอาฟินิกแมนตายนะครับแล้วก็ให้เกวินเป็น stun โคเคสึนะแต่ว่าฟินิกแมนเราลุกขึ้นมา โดน stun แน่นอนครับแบบนี้ เรียบร้อยครับมาฮะเตะวายุสลาตันครับ stun 3สยองขวัญ <laughs> เรียบร้อยครับทำอะไรไม่ได้แล้วนะนอกจากยืนสะท้อน damage นะครับ ยุงแดงเข้ามาไล่โจมตีตามด้วยด้วงเข้ามาไล่โจมตีครับ งัดหน้าเข้ามาเข้าสู่มยทพิเศษแต่ละตัวเข้าสู่มยทพิเศษไปเกือบหมดทุกตัวแล้วนะดูกิกี้โบรอสยังเหลืออีกหนึ่งตัวผมนึกว่าระเบิดไปหมดละเข้าสู่ turn ที่2นะครับฝังสิงเงาจากโซนิกฮะสับเข้าไปที่เกลิวกันชุบ3,500,000เข้าสู่มยทพิเศษครับเกวินเลยเตะสวนขึ้นมาเตะแรงมากนะฮะ ฝังสิงเงาจากโซนิกฝั่งเขา ulti สวนขึ้นมาบ้างนะครับสับเข้ามาที่ด้วงของเรา13,500,000นะฮะยุงแดงเข้ามาไล่โจมตียังยืนไหวอยู่นะฮะโดนสะท้อนกลับไปเท่าไหร่ครับจังหวะนี้ตูม35ล้านนะครับเข้าสู่ไมยทพิเศษกีกี้เข้ามาระเบิดตามโดยขึ้น super telekinetic ครับ ulti เข้าไป buff กรามสีแดงให้ด้วงกับโซนิกนะฮะเกวินไล่เตะสวนขึ้นมา ถึง turn เกลิวฝั่งเขา ulti สวนขึ้นมาบ้างนะฮะ กำลังลุกออกจากโหมดไมยทพิเศษแล้วก็ ulti สวนขึ้นมา ตูมเข้ามา19ล้าน โอ้โหทำไมมันตีแรงจังวะเนี่ย ด้วงเรายืนไม่ไหวแล้วนะเลือดใกล้หมดหลอดนะครับตามด้วยระบำคลั่งพินาศจากด้วงครับงัดเข้ามาที่โกเคสึของเรา7,600,000ลงไปนอนเลยนะโกเคสึของเรา ฟีนิกแมนลุกขึ้นมาฮะ ultimate skill ล้วงแถวหลังเข้าไปครับหงลูกไฟบรรลัยกันฮะตูม2,700,000ตุ้มเหมือนแรงเลยนะแต่ว่าโคตรเบานะฮะแล้วก็โดนด้วงฝั่งเขาไล่โจมตีสวนขึ้นมา ปาบเขาให้11 ล้านลงไปนอนนะครับ สอยข้างโซนิกเราตายเลยนะโพลอสโอ้โหโจมตีธรรมดาเตะวายุสลาตัน stun อีกแล้วครับไม่สามก็สยองขวัญได้นะครับ ไม่ได้เล่นอีกแล้วนะฮะใน turn นี้ เข้าสู่ไม่ยอพิเศษไปกี่รอบแล้วเนี่ยด้วงเราเข้าสู่ turn ที่3นะครับฝังสีเงาจากโซนิกฮะยังดีที่อยู่ในโหมดไม่ย่อพิเศษอยู่นะครับก็เลยทำอะไรด้วงเราไม่ได้นะติด stun อีกแล้วว่าไม่ได้เล่นนะครับถึง turn ด้วงของเราฮะ ออกจากโหมด stun แล้วก็น่าจะเพิ่มเลือดขึ้นมาโดนยำอีกต่อไปนะฮะเกริวกันชุบฝั่งเขาฮะคลื่น super telekinetic ครับ buff กระหน่ำสีแดงให้ทั้งทีมยุงแดงเข้ามาไล่โจมตีดวงเราเพิ่มเลือดขึ้นมาแล้วก็ออกจากสู่โหมดไม่ยอดพิเศษนะฮะ ถึง turn ด้วงฝั่งเขาครับระบำคลั่งพีนาศฮะติดกระดูกหักสีแดงงัดหน้าเข้ามาที่15,600,000ยุงแดงเข้ามาไล่โจมตีอีก2,800,000เกวินไล่ตีอีกโดนสะท้อนกลับไป61 ล้านฮะนอนไปหมดเกือบทั้งทีมเลยนะฝั่งเขาแต่ว่ามีโหมดไม่ยอดพิเศษอยู่หลายรอบนะครับน่าจะเกริวกันชุบเลเวล4อ่ะน่าจะคอเลเวล4นะครับฟีนิกแมน ulti ไปแล้วก็โดนด้วงมาไล่โจมตีนะฮะระบำคลั่งพินาศเสียชีวิตไปครบหรือเปล่าครับ11,100,000ยังไม่ครบนะระเบิดถล่มดาวจากโบลอสฮะยัดเข้ามาเต็มๆที่ด้วงของเราอีก21 ล้านนะครับ โอ้โห ไม่ได้เล่นเลยนะโดนยำรัวๆฮะเตะวายุสลาตันปาบเข้าให้รอบนี้ไม่มี stun แล้วนะหลังจาก turn ที่2นะครับ โอเคครับออกจากโหมดไม่ยอดพิเศษกันทุกตัวแล้วนะฝั่งเขาจู่โจมพริบตาจากยุงแดงฮะปาดเข้ามาที่ด้วงของเราด้วงเรายังอยู่ในโหมดไม่ยอดพิเศษอยู่นะครับแล้วก็เข้าสู่ turn ที่4นะฮะฝังสีเงาจากโซนิกครับสับเข้ามาที่ด้วงของเราอีก1ทีฮะยังอยู่ฮะยังอยู่ damage ไม่มีนะครับมา เพิ่มเลือดขึ้นมาเต็มหลอดแล้วนะฮะก๊อกสุดท้ายนะครับระบำคลั่งพินาศฮะแน่นติสวนคืนไปแล้วครับงัดนาเกวินสวนไป1ที6,300,000นะครับเก็บเกวินฝั่งเขาไปได้ถึง turn ด้วงฝั่งเขาฮะระบำคลั่งพินาศครับ ultimate skill งัดสวนขึ้นมา14,100,000แล้วก็ยุงแดงเข้ามาไล่โจมตีโอเคฮะหิวเลือดขึ้นมาเต็มหลอดระบำคลั่งพินาศของเราไล่ทุบไปฮะ ตูม14,700,000นะฮะโดนสะท้อนตายไปเหลือแค่2ตัวแล้วนะแต่ว่าที่เหลือก็คือโบรอสอ่ะยัดหน้าด้วงเราไม่น่ารอดนะครับฟีนิกแมน ulti เข้าไปทำอะไรด้วงฝั่งเขาไม่ได้เลยนะ ไปหิวเลือดให้เขาเฉยนะครับระบำคลั่งพินาศงัดสวนคืนมาเรียบร้อยครับ ต่อด้วยระเบิดถล่มดาวจากโบรอนฮะตูม <laughs> พอเลยพอเลย ไม่ต้องรู้อะไรเยอะฮะ โอเคก็เดี๋ยวมาประกาศผลผู้โชคดีนะครับ โอเคครับ และ ID นี้ก็สถิตอยู่ที่เซิร์ฟ 323 นะครับ โอเค เดี๋ยวเขาให้ดูเลยนะ และมีเพียง 2 คนเท่านั้นนะครับที่ตอบถูกนะฮะ มีเพียง 2 คนเท่านั้นนะครับที่ตอบถูกนะ เดี๋ยวจะไปหมุนกงล้อให้ดูกันตอนนี้เลยนะครับ ว่าใครเป็นผู้โชคดี เดี๋ยวเข้า ID นี้ให้ดูก่อนนะครับ เผื่อใครไม่เชื่อนะ รอแป๊บหนึ่งนะฮะ ป๊าบเข้าให้ โอเคครับนี่นะฮะ ID นี้เลย จะมี 2 คนนะครับที่ตอบถูกก็คือคุณน้อง 2P Gamer แล้วก็น้องอุนินะครับ 2 คนนี้นะฮะ มาเดี๋ยวผมหมุนกงล้อให้ดูกันชัดๆเลยนะฮะว่าใครจะเป็นผู้โชคดี ในเมื่อพร้อมแล้วก็ไปหมุนกันเลยนะครับ 2 คนนี้นะ ผมเอาเข้ากงล้อเรียบร้อยนะครับ ไปครับ หมุนไปฮะ ติ้วติ้วติ้วและคนที่ได้ ID นี้ไปก็คือ คุณน้องอูนินะครับ โอ้โห ยินดีด้วยนะฮะ ยังไงก็อย่าลืมทักเฟซมารับ ID นี้ไปเลยนะฮะ ยังไงก็ฝากด้วยนะครับ ID นี้ ตั้งใจฟาร์มนะฮะ ตั้งใจเล่นทุกวันนะ เดี๋ยวมันก็โหดเองนะครับ ID นี้มีเกือบพร้อมแล้วอ่ะเกือบพร้อมทุกอย่างแล้วนะครับ เดี๋ยว ID หน้านะครับ จะมาประกาศผลรางวัล ID ใหญ่นะฮะ อาวุธ 3 ดาวเพียบนะครับ ก็คือ ID นี้นะครับที่จะมาแจกนะ ที่จะมาประกาศผลรางวัลนะครับ เดี๋ยวเราติดตามกันได้เลยนะฮะ โอเคครับทุกคนก็สำหรับวันนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะฮะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ